สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบคณิตออนไลน์เช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูก๊อบก็จะมาสอนเรื่องฟังก์ชัน exponential ซึ่งเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ อี พี ที่สาม เป็นเรื่องของการแก้สมการ exponential นะครับ สนุกเลยทีเดียวนะฮะ มันมีทั้งหมด สิบสอง ข้อที่ครูก๊อบได้เลือกมาเรียบเรียงเอาไว้ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็จะให้ประสบการณ์ทำโจทย์ที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำ สิบสอง ข้อนี้ได้เนี่ยน้องๆก็จะเก่งขึ้นนะครับ เก่งขึ้นแน่นอน ถ้าทำได้นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ซ้อมนะครับ ช่วงเวลาในการอธิบายให้น้องฟังเนี่ย คลิปนี้มันอาจจะยาวสักหน่อย ซึ่งถ้ามันยาวเกินไปเดี๋ยวครูก๊อบอาจจะตัดเป็นสองคลิปนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเรามาดูก่อนว่าได้มากได้น้อยแค่ไหนนะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวครูก๊อบขอสรุปหลักการแก้สมการที่มันเป็น exponential ก่อนนะครับ หลักการมันมีอยู่ว่ายังไงบ้าง อ่า ย้อนมาดูนิดนึงนะฮะหลักการแก้สมการ exponential นะ มันจะมีหลักคล้ายๆกับเลขยกกำลังนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูตรงนี้ หลักการแก้สมการ exponential นะ บางทีก็เขียนว่า exponential บางทีก็เขียนว่า exponential นะครับ มันมาจากภาษาอังกฤษนะเนาะ e x p o n e n t I A L อ่ะ exponential function นะครับ เขาบอกว่าข้อหนึ่งนะ ให้จัดรูปสมการเอาไว้ จัดรูปสมการเอาไว้โดยที่ให้มันมีฐานที่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราจัดรูปเนี่ยให้ได้รูปนี้แล้ว คือฐานมันเหมือนกันเห็นไหม ข้างบนมันอาจจะแตกต่าง แต่มันอยู่ในฟอร์มเดียวกัน แล้วมันมีการเทียบเท่ากันนะครับ เราก็จะสรุปได้สมการย่อยๆว่าถ้าสองก้อนนี้เท่ากัน แสดงว่าสามเหลี่ยมต้องเท่ากับสี่เหลี่ยม ถูกไหม ความเท่ากันน่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ อันที่สองนะครับน้องๆ ถ้าสมมุติว่าฐานมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ยังไงดี ฐานเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ยกกำลัง m กับอีกอันนึงฐานเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ยกกำลัง m อ่า เลขชี้กำลังมันเหมือนกันเห็นไหมอ่า ถ้าข้างบนเท่าก็แสดงว่าข้างล่างนั้นมันเทียบเท่ากันด้วย โอเคนะฮะ เออ ถ้าข้างบนเท่าข้างล่างก็เทียบเท่ากันด้วย ได้นะ แต่จริงๆแล้วหลักการในข้อสองเนี่ยมันมีความคลุมเครืออยู่นิดนึง ก็ตรงที่ว่าฐานเนี่ย มันต้องดูเลขชี้กำลังด้วยว่าเลขชี้กำลังนั้นเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ อันนี้ละไว้ในฐานที่หยาบๆก่อนง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งถ้ามันมี detail ที่แตกต่างจากนี้เดี๋ยวครูก๊อบจะอธิบายเพิ่ม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเทียบง่ายๆ ข้อหนึ่งกับข้อสองคือดูยังไงฮะ ข้อหนึ่งถ้าข้างล่างเท่าให้จับข้างบนมาเท่ากัน ข้อสองถ้าข้างบนเท่าให้จับข้างล่างมาเท่ากัน โอเคไหมนะให้เทียบอย่างนี้ก่อนนะ อ่ะข้อสามครับ ข้อสามเนี่ยเป็นรูปแบบที่หาดูยากหาดูยากมันมีอยู่แต่ว่าหาดูยาก เช่น ถ้า A เนี่ยนะครับมันยกกำลังสี่เหลี่ยม B ก็ยกกำลังสี่เหลี่ยม คือหมายความว่า A กับ B เนี่ยมันเป็นตัวเลข เลขอะไรก็ไม่รู้แต่คนละเลขกัน เป็นเลขเลยนะ ไม่ใช่ตัวแปร A B เป็นเลข เสร็จแล้ว การยกกำลังเนี่ยมันยกกำลังที่มีตัวแปร สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแปลว่ามี x มี x อยู่ข้างในนั้น นั่นหมายความว่าถ้าเลขฐานไม่เหมือนกัน ฐานไม่เหมือนกัน แต่ยกกำลังเหมือนกัน มันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ มันจะเป็นจริงได้ต่อเมื่อเลขชี้กำลังทั้งก้อน มันต้องเป็นศูนย์อ่ามียกตัวอย่างให้ดูแน่นอนอ่ะดูนะครับ ตัวอย่างทีเดียวสามข้อเลยนะหลักการมันมีสามข้อแค่นี้ถ้าไปถึงหลักการข้อที่สี่เนี่ยมันจะต้องใช้ลอการิทึมซึ่งถือว่ายังไม่เรียนนะครับเอาไว้ทีหลัง หลักการข้อที่หนึ่งก็อย่างเช่นว่าถ้าเรามีห้ายกกำลัง x นะครับแล้วก็เท่ากับห้ายกกำลัง x สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งสมมุตินะ อ่ะ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เดี๋ยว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 เขียนแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ง่าย เอาให้ง่ายๆถ้าเรามีห้ายกกำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วมันเท่ากับห้ายกกำลัง x บวกสามอ่ะสมมุติอย่างนี้เห็นไหมฐานมันเท่าแสดงว่า สอง เอ็กซ์ ต้องเท่ากับ x บวกสามถูกไหมครับน้องๆก็แก้สมการไปก็จะได้ตัว x ครูก๊อฟไม่แก้นะขี้เกียจ ข้อสองนะครับถ้าสมมุติว่าเรามี สอง เอ็กซ์ และทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสาม อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะอาจจะเป็น x นะครับแล้วก็ยกกำลังสาม ก็หมายความว่า สอง เอ็กซ์ มันจะต้องเทียบเท่ากับ x ถูกไหมฮะ อืม เนาะมันจะต้องเทียบเท่ากับ x มันถึงจะได้สมการเป็นจริง เข้าใจนะ ต่อมาข้อสามนะครับ เอ่อ ข้อสองเนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่ามันมีจุดอ่อนอยู่นิดนึงคืออย่างนี้ครับน้องๆ ถ้าสมมุติว่า สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันยกกำลังที่เป็นเลขคู่ นะถ้ามันเป็นเลขคู่ แล้วฝั่งขวามันก็เป็นเลขคู่ สอง เอ็กซ์ มันอาจจะเท่ากับลบ x ก็ได้ นะครับแต่เราไม่ค่อยเจอโจทย์ลักษณะนั้นหรอก นะ เอาเป็นว่าเทียบเท่ากันแค่นี้ก็พอนะครับ เจอโจทย์แล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง ยั้งใจอยู่ว่าจะอธิบายดีไหมติดไว้ตรงนั้นแหละดีแล้ว ข้อสามครับดูนะฮะอันนี้เป็นฟอร์มที่ครูก็บอกว่าหาดูยากเช่นถ้าน้องๆมีสองยกกำลัง x ลบห้า แล้วมันเท่ากับสามยกกำลัง x ลบห้าโอเคนะ สังเกตไหมว่าเลขชี้กำลังเนี่ยครูก็ให้หน้าตาเหมือนกัน หน้าตาเหมือนกันแต่ข้างล่างเนี่ยไม่เหมือนเป็น a กับ b เห็นไหมครับ ฉะนั้นสมการนี้มันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่ออะไร สองยกกำลังอะไรถึงจะเท่ากับสามยกกำลังอันนั้น คำตอบก็คือเลขชี้กำลังเนี่ยเลขชี้กำลังเนี่ย มันต้องเป็นศูนย์ถูกไหม เพราะว่าสองกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่งถ้าสามกำลังศูนย์ก็จะได้หนึ่ง ดังนั้น x ลบห้าเนี่ยมันต้องเท่ากับศูนย์ เห็นไหมครับก็คือจับไปเท่ากับศูนย์เลยหมายความว่ามันจะต้องยกกำลังที่ก้อนที่เหมือนกันนะก้อนมันต้องเหมือนกันคือ x ลบห้ากับ x ลบห้านะครับนี่ก็เป็นหลักการพื้นฐานของสมการ exponential ที่เหลือเนี่ยมันสามารถที่จะถมปัญหาลงไปได้เยอะเลยเช่น น้องๆจะต้องแยกตัวประกอบซะก่อนถึงจะเจอสมการหนึ่ง สอง สามแบบนี้น้องๆอาจจะต้องย้ายค่าอาจจะต้องหารสังเคราะห์ซะก่อนถึงจะเป็นรูปย่อยลงมาเจอหนึ่ง สอง สามนะครับก็แล้วแต่โจทย์ก็จะสร้างความซับซ้อนใส่อะไรลงไปบ้างซึ่งมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูในสิบสองข้อนี้ เล่นเอาเหนื่อยอะนะครับยิ่งข้อหลังๆยิ่งยากนะครับโอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยข้อหนึ่งกันนะครับใช้หลักการนี้แหละ สมการ exponential มาแล้วมาแล้วข้อที่หนึ่งนะฮะ เขาบอกว่าให้แก้สมการหาเซตคำตอบของสมการหรืออสมการนะครับจริงๆแล้วชุดนี้ยังไม่มีอสมการนะ ยังไม่มีเอาแค่สมการก่อน อ่ะเริ่มต้นข้อหนึ่งนะครับเขียนวิธีทำซะหน่อยไม่ได้เขียนนานละ สิบหกกำลัง x มันเท่ากับสี่น้องๆก็จัดรูปทำให้ฐานมันเท่ากันนั่นก็คือสิบหกมันคือสี่ยกกำลังสองใช่ไหมแล้วก็คูณ x ข้างขวาคือสี่ยกกำลังหนึ่งเห็นไหม พอข้างล่างเท่ากันก็แสดงว่าข้างบนมันต้องเทียบเท่ากันถ้าอย่างนั้น x ก็เลยเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองและตอบ นี่คือข้อที่หนึ่ง ก็จะง่ายๆหน่อยใช่ไหม อืม ข้อที่หนึ่งเรายากเลยก็แย่สิ <laughs> ข้อต่อไปก็ยากกว่าสิ โอเค อันนี้ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าน้องๆจะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของเลขยกกำลังนิดนึงนะครับครูก๊อบไม่ได้ทวนให้นะ มันเยอะ ต่อมาข้อที่สองครับ ข้อที่สองนี่หนึ่งส่วนสองยกกำลัง x เท่ากับสิบหกนะฮะ อ่า วิธีทำครูก๊อบก็จัดเอาสองขึ้นมาข้างบนมันก็จะเป็นสองยกกำลังลบหนึ่งยกกำลัง x ส่วนทางขวาเนี่ยสิบหกมันก็คือสองกำลังสี่ ฉะนั้นลบหนึ่งก็คูณอยู่กับ x เป็นลบ x จะต้องเทียบเท่ากับสี่ เอาลบคูณสองข้าง เพราะฉะนั้นตัว x ข้อนี้จะเท่ากับลบสี่แล้วก็จบ จริงๆแล้วมันควรจะมีการตรวจคำตอบโดยการเอาตัว x ที่ได้กลับไปใส่ในโจทย์นะ แล้วก็ดูว่าสองข้างเท่ากันไหม แต่ทีนี้มันจะยังง่ายๆอยู่ตรงนี้ครูก็ไม่ได้ตรวจคำตอบให้ดู ตรวจง่ายๆครับ น้องๆก็ลองตรวจดูได้นะ เข้าใจนะครับ สองข้อแล้วนะ อ่ะ พร้อมนะ ไปดูข้อสาม ข้อสี่กันนะ ข้อสามนะครับ ข้อสามนี่ติดค่าสัมบูรณ์มาให้ตกใจนิดนึงนะครับ ตกใจไหม ได้ผลใช่ไหม ตกใจจริงๆ อ่ะ ข้อสามนะ เป็นเศษส่วนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ น้องๆ วิธีทำ ทางซ้ายเนี่ยเป็นสามส่วนสอง ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ทางขวาครับน้องๆ มันมีลบสามอยู่ข้างนอกใช่ไหม เราก็ยังไม่ยุ่งนะครับ เรายุ่งแค่แปดกับยี่สิบเจ็ด แปดมันก็คือสองยกกำลังสามใช่ไหมฮะ เราเขียนให้มันเป็นเลขชี้กำลังเนาะ ยี่สิบเจ็ดมันก็คือสามยกกำลังสามใช่ไหม ตอนนี้เราเขียนรวมได้ไหม ให้ทั้งคู่นี่ยกกำลังสามแบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยไปยกกำลังสามข้างนอก ฉะนั้นฐานมันก็จะมีความคล้ายกัน แต่ใจเย็นๆนะ มันยังไม่เท่า ตอนนี้เราจะได้สองส่วนสามยกกำลังลบเก้าถูกไหมฮะ สามคูณลบสามได้ลบเก้า อ่า ต่อมาต่อมาทำฐานให้เท่ากันโดยการสลับข้างขวา สองส่วนสามเปลี่ยนเป็นสามส่วนสอง แล้วลบเก้าก็จะกลายเป็นบวกเก้า จำได้ไหมครับ คุณสมบัติของเลขยกกำลังที่สลับขึ้นลงและเลขชี้กำลังเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะฮะ โอเค ตอนนี้ฐานเหมือนหรือยัง ฐานเหมือนแล้วเนาะ ถ้าฐานเหมือนกันแล้วก็แสดงว่าจับเลขชี้กำลัง x ลบหนึ่งจะต้องเท่ากับเก้า อันนี้มันค่าสมบูรณ์มันไม่ได้ยากนะครับ นึกนึกตัวเลขเอาก็ได้เนาะ เช่นอะไร อะไรลบหนึ่งแล้วได้เก้าล่ะ ก็ให้ x เป็นตัวนั้นนะครับ เช่น x เป็นสิบ ถูกไหม และอะไรที่รวมกับลบหนึ่งแล้วได้ลบเก้า รวมรวม รวม x ก็ต้องเป็นลบแปดถูกไหมลบแปดกับลบหนึ่งได้ลบเก้าพอถอดค่าสมบูรณ์ก็ได้เก้านะครับอันนี้ก็ปิดถ้ามันมีคำตอบหลายตัวเราจะใส่เป็นปีกกาครับเป็นเซตคำตอบนะ โอเคนี่ก็คือข้อสามนะครับสรุปคำตอบก็คือสิบกับลบแปดใครมีความสงสัยในการแก้สมการค่าสมบูรณ์ ย้อนกลับไปดูคลิปครูก๊อบทำเรื่องค่าสมบูรณ์ไว้อย่างหนักหน่วงนะครับลองไปดูนะ โอเคนะฮะผ่านนะอ่ะตอนนี้มาข้อสี่ นะข้อสี่ เราใช้หลักการเดิมแต่ตัวเลขมันไม่เหมือนเดิมครับน้องๆนะข้อสี่นี้เป็นข้อที่ โหดร้ายพอสมควรสำหรับน้องๆที่ไม่ค่อยชอบเลขนะข้อสี่จะดูเหนื่อยๆหน่อยมาดูพร้อมกันดีกว่า ดูคนเดียวอาจท้อแท้ได้นะฮะ ข้อสี่นี่ฝั่งซ้ายเขาเป็นสิบแปดยกกำลังแปดลบ สี่เอ็กซ์ เอาละครับน้องๆดูนะ ห้าสิบสี่เนี่ยมันมีเลขสิบแปด อยู่นะฮะห้าสิบสี่เนี่ยมันจะเท่ากับสิบแปดคูณสามใช่หรือไม่อ่าอันนี้ต้องแม่นตัวเลขนะสิบแปดคูณสาม สามคูณสิบได้สามสิบ สาม แปด ยี่สิบสี่รวมกับสามสิบเป็นห้าสิบสี่ฉะนั้นห้าสิบสี่เนี่ยเราเปลี่ยนให้เป็นเลขสิบแปดคูณสามแล้วคูณรูทสองทั้งหมดยกกำลังแปดลบ สี่เอ็กซ์ ใจเย็นๆนะครับ ดูต่อนะสิ่งที่ครูก๊อฟกำลังทำเนี่ยก็คือปรับฐานให้เท่ากันแต่จะทิ้งไว้ในรูปของเลขสิบแปดนะครับน้องๆบางคนทำข้อนี้อาจจะแตกตัวเลขไม่ถูกลองดูก่อนนะดูครูก๊อฟทำตัวอย่าง สิบแปดเฉยๆก็คือสิบแปดกำลังหนึ่งทิ้งไว้นะ จากนั้น เอาสามเข้าไปใน square root นะครับสามเนี่ยเวลาเข้าไปใน square root ต้องเป็นเก้าถูกไหมครับ เออ สามเวลามันเข้า root มันต้องเป็นเก้าอ่ะเพราะว่าถอด root เก้ามันถึงจะได้สามใช่ไหมอ่ะตรงนี้ต้องเป็นสองทันไหมฮะ ฉะนั้นใน square root เนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิบแปดแล้วเห็นไหมฮะ ใน root มันจะกลายเป็นสิบแปด ซึ่ง square root สิบแปดคืออะไร square root สิบแปดก็หมายถึงสิบแปดยกกำลังหนึ่งส่วนสองใช่ไหม ถูกไหมฮะ เนี่ยมันจัดรูปยากตรงนี้แหละนะครับอยู่ที่ใครจะมองออกไหม จากนั้นสิบแปดคูณสิบแปดเนี่ยมันเลขฐานเดียวกันก็ให้เอาหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองบวกกัน ดังนั้นมันจะกลายเป็นเลขสามส่วนสองใช่ไหม แล้วก็ยกกำลังแปดลบ สี่เอ็กซ์ ส่วนทางซ้ายนี่ก็คือตัวเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยน้องๆเห็นอะไรไหม ฐานมันเหมือนกันแล้วนะครับ ทำจนกระทั่งฐานมันลงมาเหมือนกันขนาดนี้ครับ นี่นะฮะ มันต้องจัดให้ได้อย่างนี้เลย ฉะนั้นเราสามารถเทียบเลขชี้กำลังให้เท่ากันได้แล้วเนาะ เราก็จะได้ว่า แปดลบ สี่เอ็กซ์ จะเท่ากับเศษ สามส่วนสอง คูณกับ แปดลบ สามลบ สองเอ็กซ์ โทษทีครับ งงปะ เขียนผิดมาตั้งหลายบรรทัด เนาะ อันนี้ไม่ใช่ แปดลบ สี่เอ็กซ์ ครับ ทางขวา ทางขวาในโจทย์ โอ้ เละเลย เละเลย แป๊บนึงนะ แต่ยังไม่ ไม่ได้คำนวณผิดนะ เพราะมันยังไม่ได้คำนวณ ทางขวามันจะเป็น สามเอ็กซ์ ลบ สอง สามเอ็กซ์ ลบ สอง อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรขับข้างนอกเลยไง โชคดีไปนะครับ ติดไว้นะ ตัวนี้ก็ สามเอ็กซ์ ลบ สอง เพราะฉะนั้น เลขชี้กำลังมันก็จะเป็น สามส่วนสอง คูณกับ สามเอ็กซ์ ลบ สอง ใช่ไหมฮะ จับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน เกือบไปแล้วนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็คิดเฉพาะส่วนที่เหลือตรงนี้ คือเอา สอง คูณตลอดนะ สองคูณแปดก็ได้ สิบหก สอง สี่ แปด สองคูณสองก็หายไป สามคูณสามเป็น เก้าเอ็กซ์ สามคูณสองได้ หก นะครับ แล้วก็ย้ายตัวนี้มาบวกกัน เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ด แล้วก็ย้ายลบหกไปบวกกับ สิบหก เป็น ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ครูก๊อฟจะได้ x เท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วน สิบเจ็ด แล้วก็ตอบ มันอาจจะไม่ลงตัว มันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่มันถูก มันได้คะแนน โอเคนะ นี่ก็คือสมการ exponential ซึ่งก็ยังไม่ได้ยากมาก อันนี้ยังโอเคอยู่นะฮะ ถ้าไปเจอแบบยากนี่มันจะแบบติดติดขัดขัดนะ ค่อยๆดูไป โอเค ได้ไหม ข้อสี่นะครับ นี่คือข้อสี่นะฮะ ก็คือให้ทำฐานให้เท่ากัน ซึ่งข้อนี้เนี่ยครูก๊อฟทำให้มันอยู่ในรูปของ สิบแปด นะครับ สิบแปด ยกกำลังเท่าๆกัน เอาเลขชี้กำลังมาเทียบแล้วก็คิดเลข ได้เนาะ โอเค ผ่านไหมนะฮะ ข้อสี่แล้วนะ ต่อไปต่อไปไปดูข้อห้าข้อหกกันนะฮะ ข้อห้าข้อหกเป็นอย่างไร อ่ะ โจทย์มาข้อห้านะครับ ข้อห้าข้อหกมันก็จะเริ่มแปลกๆไปเรื่อยๆ นี่หรือเลขยกกำลังนะฮะ นี่หรือ exponential คือสมการ exponential เนี่ย มันก็คือสมการที่มันอยู่ในรูปของ exponential คือตัว x มันปกติมันจะอยู่ข้างบน ใช่ไหม อย่างข้อหกเนี่ย ข้อหกเนี่ยเป็น exponential จริงๆ คือ x ลอยอยู่ข้างบน แต่อย่างข้อห้าเนี่ย มันแค่คล้ายๆจะเป็น exponential นะ ข้อห้าไม่ใช่ exponential แท้นะฮะ เป็นตัวเลขยกกำลังนั่นเอง ทีนี้การแก้ข้อห้านะครับ แก้ข้อห้าทำยังไงเอ่ย จากสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ x บวกสามกำลังสี่ส่วนสามเท่ากับ แปดสิบเอ็ด ครูก๊อฟก็จะจัดการยกกำลังอย่างรวดเร็วก็คือยกกำลังส่วนกลับ นะฮะยกกำลังส่วนกลับ ถ้าโจทย์เขาตั้งมาเป็นสี่ส่วนสามครูก๊อบก็ยกกำลังสามส่วนสี่ ทั้งสองข้าง อ่ะแล้วมันจะเป็นยังไง ของเดิมมันคือ x บวกสามกำลังสี่ส่วนสามพอยกกำลังสามส่วนสี่เดี๋ยวมันก็ตัดกันหมด เพราะฉะนั้นข้างขวาก็จะยกกำลังสามส่วนสี่ด้วยนะครับ ตัวนี้มันก็ตัดเห็นไหมตัดทำให้ข้างซ้ายเราเหลือแค่ x บวกสามนะครับ ข้างขวานะครับน้องๆดูนะสามกับหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมันแยกกันอ่ะเอาหนึ่งส่วนสี่ไว้ข้างในเอาสามไว้ข้างนอกได้ใช่ไหมกฎของเลขยกกำลัง ทีนี้ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่แปลว่ารากที่สี่นะฮะรากที่สี่ของแปดสิบเอ็ด อะไรคูณกันสี่ตัวเราได้แปดสิบเอ็ดครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ก็คือสามเพราะฉะนั้นถอดรูทออกมามันจะได้สามใช่ไหมฮะแล้วก็ยกกำลังข้างนอกคือสามอีกทีหนึ่งท่านี้แหละมีแต่สาม สามกำลังสามได้เท่าไหร่ห้ามตอบเก้านะใครตอบเก้าเคาะโต๊ะยี่สิบทีสามกำลังสามคือสามคูณสามคูณสามนะครับก็คือยี่สิบเจ็ด เคาะโต๊ะไปหรือเปล่านะฮะดังนั้นสุดท้ายเราย้ายสามไปลบ ยี่สิบเจ็ดลบสามเหลือยี่สิบสี่นะครับตอบนะเราก็จะได้ค่า x แล้ว โอเคไหมฮะ อันนี้ก็คือ ข้อนี้เนี่ยเน้นที่การแก้ยกกำลังถ้าเราแก้ยกกำลังถูกตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จะง่ายแต่บางคนเนี่ยโอ้ก็พยายามถอดรากที่สามยกกำลังสี่เต็มไปหมดเลยนะครับครูก๊อฟยกกำลังตรงข้ามเลยยกกำลังส่วนกลับทีเดียวหลุดเลยครับโอเคได้เนาะ เป็นไงบ้างห้าข้อผ่านไปนะครับห้าข้อผ่านไปก็หนืดหนืดละเริ่มหนืดหนืดแล้วเนาะข้อห้า อ่ามาดูข้อที่หกนะข้อที่หกเนี่ยจะมีความแตกต่างจากข้อห้าและเริ่มเป็นสมการกำลังสองคือต้องมีการแยกตัวประกอบแล้วครับน้องๆโอเคมาดูกันนะ วิธีทำ นะข้อนี้เนี่ยเป็นรูปแบบมาตรฐานซึ่งน้องๆจะเจอใน ในเก้าสามัญ ใน pat1 ในข้อสอบอื่นๆที่ไม่ใช่ onet นะครับเพราะว่า onet มันไม่ได้ออกถึงขั้นนี้มันออกง่ายกว่านี้นะครับ โอเค จากสิ่งที่โจทย์ให้มาเนาะสามกำลัง สอง เอ็กซ์ เนี่ยเราเขียนเป็นสามกำลัง x กำลังสองได้ใช่ไหม แล้วก็ลบ สี่คูณสามกำลัง x บวกสามเท่ากับศูนย์นะครับ ล้นแน่นอนล้นไปอยู่ตรงหัวครูก๊อฟอ่ะขยับมานิดนึง โอเคคิดว่าไม่น่าทับละทีนี้ถ้าเรากำหนดตัวแปรมันจะดูง่ายกว่านี้ไหมลองดูนะให้ตัว a นะครับเท่ากับสามกำลัง x นะครับเราก็จะได้ว่า a กำลังสองลบ สี่ a บวกสามแล้วเท่ากับศูนย์นะ รูปแบบนี้เจอประจำเลยครูก๊อบเรียกสมการกำลังสองเนี่ยแหละนะฮะ แล้วเราก็แยกตัวประกอบนะจำได้ไหม a a แล้วก็ศูนย์แล้วก็สามกับหนึ่งเราก็แยกเป็นลบสามลบหนึ่งก็จะเป็นลบ สี่ a นะครับ เพราะฉะนั้นแก้สมการล่างสุดออกมา เราจะได้ว่าอะไรครับ a อาจจะเท่ากับสามหรือ a อาจจะเท่ากับหนึ่งเห็นไหมฮะ แต่โจทย์ไม่ได้ถาม a โจทย์ถามตัว x เพราะฉะนั้นน้องๆต้องจับ a เปลี่ยนเป็นอะไรครับสามกำลัง x แล้วเท่ากับสามกำลังหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเทียบเท่ากันคือ x เป็นหนึ่งตัวหนึ่งละอ่าอีกฝั่งหนึ่งครับ a คือสามกำลัง x เท่ากับหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันคือสามกำลังศูนย์ได้ใช่ไหม คือพยายามเขียนให้ฐานมันเท่าอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้อีกคำตอบหนึ่งก็คือ x จะต้องเป็นศูนย์นะครับครูก๊อบก็ตอบสองคำตอบนี้ทันไหมนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของโจทย์ข้อสอบที่เป็นฟังก์ชัน exponential นะครับ ก็คืออ่าจัดเขาเรียกอะไร แยกตัวประกอบ ซึ่งเดี๋ยวหลังๆจะเจออันนี้ค่อนข้างเยอะ หนักข้อเข้าต้องตั้งหารสังเคราะห์ โอ้โห อันนี้ไปกันใหญ่เลยนะ โอเคนะ นี่ก็ใช้เวลามาพอสมควร หก ข้อนะครับ ครูก๊อบยังมีเหลืออีก หก ข้อ ซึ่งอยากจะหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะ ให้น้องๆไปพัก แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีแรงมีพลังก็กลับมาดู อี พี ที่สี่ เป็นสมการ exponential ภาคสองนะครับ เป็นตอนต่อ โอเค งั้นอันนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งดีไหม ใครไม่พักก็ได้ ใครไม่พักก็กระโดดไปดู อี พี สี่ เลยนะครับ ต่อข้อเจ็ดถึงข้อสิบสองนะ อันนี้เราหยุดกันก่อนนะครับ